สวัสดีครับผมพิกัดครับบ้านตับเต่าตำบลคำใหญ่ครับผม อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผม สิพาพี่น้องขับไปรับชมสาระความรู้ที่ดีเกี่ยวกับการเกษตรแน่ ประเพณีอีสานการหาอยู่หากินแบบคนอีสานครับผม ตามไปลุยไปรับชมกันนะครับผมตามครับผม ไปครับผมหมายพิกัดข้างหน้าสองพานมันกำลังทำการอยู่นะครับเนาะ เห็น สาวไว้ไวอยู่นั่นคือเพิ่นกำลังแง่ไข่มดแดงครับผม อันนี้เป็นต้นพอกนะครับผม ต้นพอก สองพานกำลังลุยครับผม ตามครับผม พานพื้นถิ่นแถวบ้านผมนี่นะครับ โดดลุยน้ำกันครับ โอ้หน้าผาสูงเติบได้พี่น้อง เพิ่นกระเสียห้างมันจะทำห้างตามต้นไม้นี่แหละครับ แม่นบ่ยาย เออยายเพิ่นกับมาน้ำครับเพิ่นว่าเป็นผู้กำกับครับผม ไปใส่บ่ได้ เป็นพี่สาวครับพี่สาวครับหลานสาวครับผม ตามครับผมยายเพิ่นปวดขา
หนาเฮ็ดก็เก็บเห็ด
หน้าเฮ็ดกะร่าเฮ็ดครับผมลุยมันมวนน้ำกันพี่น้อง นี่กับมันว่าอาชีพธรรมดานะครับนำไปขายสั่งรายได้ได้อีกอาชีพหนึ่งครับผม แต่มันเจ้ายากเนี่ยต้องใส่ความอดทนนะครับเดี๋ยวพวกเราเห็นติ่งไว้ไวพุ่น พานแพทย์เพิ่นกำลังจะสอยลงมาครับผม
นี่เด้ห้องบอกยังไง
เดี๋ยวผมจะลงไปนี่ครับสูงเติบได้พี่น้อง โดดเลยครับ การออกท้ายถ้ำนอกสถานที่ก็ดีจังนึงครับได้ออกกำลังกายครับผม บ้านผมก็จะ ออกกำลังกายอยู่ตลอดครับ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแน่นะครับนี่ก็บ่มันต่ำนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่ง ครับผม ต้องแข็งแรงอยู่ครับผม พานที่แง่ก็ต้องแข็งแรงครับ สองพี่น้องเพิ่นพานแพทย์พานพรครับผม กำลังทำการแง่
โอ้ไข่
อธิบายกันนะพานแพทย์ลักษณะการแง่เขาสังเกตห้างยังไง
มันมันสิเป็นจังไดล่ะเพิ่นสิว่าเป็นจับ
โอ้กัดผมครับ
ใบไม้มันจับเป็นตัวใหญ่ๆ
<laughs> อ๋อถ้าสังเกตว่ามีใคร
แม่เขาทางเบิ่งมันก็สิฮู้ดอก
มันที่ขูลงมา
จ้า แม่มันสิฮู้ลงมามันก็สีขาวคูณโลด
ครับ เพิ่นจะใส่ ลักษณะอาวุธเพิ่นคือ จะใส่ผาแยงเนาะ
ไม่แค่ไผแยง
ผาแยงมาไปตุงโอกาสผมพี่น้อง
แม่เงียบเงียบ
<laughs> ครับผม
บ่จ้า
นี่เพิ่นได้ลงมา
แล้วแต่ผู้ถนัดบางคนก็ใส่
แมนบ่
ตา
อ่า
กับตามันขวม
ตามันขวมเพิ่นเลยแล้วนะแล้วนะเสี้ยนของไผของมัน ทางไผทางมันนะครับ
นี่ก็สิ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเอาลงมาครับลงมาลำบากเลยนะครับเด้อ เขานำไปขาย มันกิโลกรัมเท่าไหร่ผ่านคูณ
โลซุมื้อนี้โลละสามร้อย
แพท โลละสามร้อยนะครับ เป็นอาหารอีสานนะ ไข่ปลาคาเวียร์ภาคอีสานครับผม <laughs> เป็นมดแดงนะครับกับสิแม่เป้งไม่ยังน้ำ เดี๋ยวผมจะลุยไปนี่พี่น้องเห็นบ่ ลุยยากอยู่เด้ครับนี่ก็ได้
แย่ยากอยู่
ครับ เอาผ่านผ่านเอาเบิ่งกันนะเดี๋ยวไล่มาพี่สู้พี่สู้น้องมึงกันนะ เพิ่นจะแย่มาเนี่ยแหละครับ พันมือดีๆก็เป็นพันมือนี้เนาะรายได้เนาะ
ได้อยู่ค่ะ
อ่า มันหมานครับผมนะ เอาเศร้าขึ้นมาเบิ่งกันนะเอามือเศร้าขึ้นมาเบิ่ง
นี่มามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นนี่แหละครับ นี่แหละครับเป็นเจียงไปเลือกอีกเพียงเนาะไป
แม่น
ลุย ต่อครับผม นะครับ
ไปบ่
นะครับด้านหลังก็จะเห็นด้วยครับเป็นหน้าผาเป็นคันแท่เพิ่นสูงเติบผ่านเพิ่นกำลังแง่เนาะครับ
ซัวซัวเอาหมด
ครับผมไปลุยต่อครับผมผ่านเพิ่นก็ว่าแง่ยากเติบอยู่เด้ครับ มือนี่เพิ่นคือบ่ใส่เสื้อเห็นยาวครับเตรียมการบ่ดีปานใดครับ
ใจบ่ได้หมดมันไต
เออตายครับผมกัดผมพร้อม <laughs> หาลุยลุยต่อครับผม นี่ก็เป็น ผ่านมาสองสามไม้แล้วครับแต่ผมเพิ่งมาเห็นเลยเดี๋ยวทายนะครับ
นี่มาเอาน้ำพันอยู่นี่เอง
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิลงจังไหนเลยพี่น้องนี่เบิ่งดูครับนี่ อ่ะต้องลุยแล้วครับ
เดี๋ยวสิพา
อาชีพ
ย้ายแล้วนะ
ทายก็ต้องนะทำหน้าที่ทายก็ต้องทายครับผม ลุยน้ำกันครับผม
ได้
บางมือเดินนี่เป็น
นี่ย่างโค้งไปนี่แล้วก็
หาชีพเป็นมือละสองสามกิโลก็มีครับผม นี่ครับจะลงไปนี่แหละครับพี่น้องเบิ้งเลยครับ
เมื่อวานก็ได้สามร้อย
โอ้สามร้อยเงิน ครับเพิ่นมีสวนพร้อมครับพานน้องเพชรเป็นร้านนี่ครับเดี๋ยวผมจะไปท้ายสวนเพิ่นอยู่ ใส่เบิ้งดูแต่ละเที่ยวโอ้เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
นี่นี่ครับ
ครับผมเนี่ย
เออเออเออ
มันกัดเดี๋ยวละท่าน อ่านี่แหละครับนี่แหละบาทละกำละครับผมเอาใส่ใส่ใส่ รอเล่นกับมันบ่ได้ครับของมัน <laughs> เดี๋ยวพันเพิ่นก็สิเอาลงนะครับผม เดี๋ยวครับเด้อทำอาหารได้หลายอย่างเนาะก้อยก็แซ่บครับผม อืมก้อยแล้วก็ ออมได้เบิดแกงใส่ปูใส่ปลา บาทหนึ่งเริ่มจะหลายแล้วครับพี่น้องเริ่มจะหลายแล้ว นะครับมีใครผักใครจะไปเลือกเท่านึงมาแพท
แม่นจ้ะ
ครับ อ่ะตามไปไม้ข้างหน้าน้ำพานเพิ่นครับ ต่อครับผม
ย่างเลย
อ่ะตามครับตามพานมันไปครับลุยมามวนนั่นกัน นี่ครับบรรยากาศบ้านผมครับช่วงก็จะมี อยู่ต่อเฟี้ยงเตรียมจะทำหน้าฤดูกาลต่อไปครับผม บางมองเพิ่นกระไถนาหุดนะครับ โอ้เมื่อยพอสมควรครับพี่น้อง แล้วก็ได้ออกกำลังครับ นะเห็นห้างแล้วบ่ผ่าน เพิ่นอยู่อันถ้ามีน้ำก็จะดีเนาะ งั้นวะ ก็จะอยู่ใกล้ๆน้ำครับผม เดี๋ยวผมจะโดดขึ้นไปโพดนี่ครับผม ฮึบเนี่ย นี่เป็นหนองน้ำครับแต่มีหนองน้ำเนี่ยจะดีครับ นี่ก็เป็นบักม่วงแหละครับที่มันปลูกไว้ ตามครับผม คลิปนี้พาพี่น้องมาลุยอีกหนึ่งอาชีพครับ ปัญหาไปขายครับมือฟุกๆก็เป็นพันอย่างนี้แหละครับ รายได้ครับผมกิโลละสามร้อยนะครับเนาะ พอประพัน โอ้หมดกับกัดผมครับ การหาลักษณะหามันก็จะ ซองตามต้นไม้แหละครับพอห้างมันก็จะซุ่มแย่เบิ่งนะครับ ซุ่มก็หมายความว่าเอาสาวซัวเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
ถ้ามีใครหูลงมาครับก็จะทำการ ซัวแล้วก็เขย่าแหละครับผม
เดี๋ยว
ให้เพิ่นลงมาตามถุงแยงที่มัดไว้นะครับผม เป็นวิธีพื้นถิ่นเป็นไดคือว่าพันห้าง
ที่เดี๋ยวมัน หังเบิ่งหังเบิ่ง
เอ่อซัวหรือทางเบิ้งน่ะแหละครับห้างมันหน่อยเนาะห้างเนาะ หน่อยบางที่ก็มีใครอยู่ครับ
มันเป็นผากที่ใคร
ผากนี่คือไข่น้อยนะครับเด้อไข่ผากภาษาอีสานเรียกไข่ผาก
มันบ่ใหญ่
แยกเป็นสามชนิด อ่าหนึ่งโตมดแม่นว่าพานแพทย์
แม่น
สองแม่เป้ง สามไข่ผากเนาะครับโอซีไหมครับซีกับไข่ไข่เต็มมันเนาะเขาเอิ้นไข่อย่างไร ไข่ที่มันเต็ม
ไข่มดแดงไข่มดแดง
เออไข่มดแดงแม่นแม่น มันไข่มดดำนะครับ ไข่มดแดงครับผม
ขึ้นไปนี่
อ่ามันม้วนน้ำกันนะครับเด้อ ตราม บุ้ยบานทหารครับพี่น้องพูดนะ
ตัวแข็งแรงเลย
ต้องฟิตนะครับ รับรองว่าถ้าบ่เคยออกนอกสถานที่ บ่ได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนี่แล้วครับ เป็ดไดครับพี่น้องโชว์ฟอร์มจังหน่อยลมตรงนี้คือสิคักเนาะครับเนาะ อุตส่าห์ครับผมตามครับผม นี่แหละเพิ่นก็จะไถเริ่มไถหุดไว้แน่ครับ
ต้นนั้นไข่บ่
บรรยากาศท้องไห้ท้องนั้นนี่เป็นนาแล้งครับมันก็จะเปลี่ยนสีแล้วครับ แรงปีนี้ตามครับผม ชุดพานเพิ่นกำลังเป็นของที่หายากครับ จังว่ามันราคาแพงเนี่ยแหละครับผม ตรามครับตรามแต่ว่าซ้ำที่กินนี่กับบ่โดนนะพานแพทย์เนาะ ซ้ำที่เอาไปกินถ้าเพิ่นหาขายก็ต้องใส่เวลาเนี่ยแหละครับตามครับผม ทำไปเรื่อย ลุยครับลุย นี่เป็นต้นหว้านะพี่น้องเด้อ ต้นหว้านี่เพิ่นก็มักอยู่อยู่ครับ อ่า ไปบ่เคยเห็นกระเบื้องเอาครับผม หว้านี่กินได้นะครับ ลูกมันกินได้
ก็เบิ่งอยู่มันบ่ทันมีหัง
นี่ครับต้นหว้า เป็นไดพานคือบ่ บ่คือเนาะ
ต้นนี้บ่มีหัง
บ่มีครับตามน้ำพานเพิ่นไปไม้ข้างหน้าต่อเลยครับผม เพิ่นพ่อไม้ข้างหน้าครับ พานเพิ่นก็ทำการ survey เบิ่งเหรอครับ survey หมายความว่าซัวดูนะครับ เอาพานซัวมันกันนะบักม่วงเพิ่นล่ะครับ
กระรอก
เป็นบักม่วงตามธรรมชาตินะครับพี่น้องเพิ่นปลูกไว้ พันธุ์นี่เป็นพันธุ์ปุ่มหรือออกร่องว่าแพทย์ ปุ่มตัวเนาะ
วัวแก้ว
แม่นบ่ พานกำลังทำการซัวครับผม อ่ะรุ่นน้ำกันครับผม นี่แหละครับจะจะ ปวดข้อเนี่ยยังน้อยแหละครับ
ไข่
ต้องแข็งแรง
ไข่
เนี่ยใส่เวลาการเดินนะครับ
ไข่บอลลี่ให้ขาบ
ภาคนี้ก็
ถ้าขาบ
ภาคนี้ขายได้บ่แพท
ไข่ได้คือกันผู้เฒ่ามากก็เพิ่นเอาไปหมก
บ่ หมกใส่ผักอีตูเนาะ
แม่นหมกหมอหมก
ครับ
นี่หั่งนึงเหรอเพราะมันไง
มันต้องให้ฝนตกจังหน่อยบ่ฮะ แม่นดีเนาะ
มันก็แล้วแตะหัง
บ่
มันก็แล้วแตะหม่องหม่องไข่ไข่กับไข่หม่องบ่ไข่ไข่กับบ่ไข่
แล้วแต่หม่องเนาะครับ อืม แล้วแต่ไม้
แล้วแตะไม้
ครับ มาขอมนดีครับมาตรฐานอยู่ครับผ่านเท่ากันได้ นะลุยน้ำกันเรื่อยๆแล้วครับ
บางคนเพิ่นก็เอาแตะผาก
อืม
ผากมันก็หอม
เอาทางพี่กันนะครับเดี๋ยว แต่อยู่นี่เพิ่นแง่มาเนี่ยแหละครับผมมาถ่ายถ้ำมาพอ นี่ก็ได้หลายเติบแล้วแพทย์เนาะ เดี๋ยวบาทจบคลิปที่ที่ท้ายเบิ้งครับว่ามันได้หน่อยได้หลายจำได้ นี่แหละครับ
น่าสิเป็นไข่ก็สิเป็นเป็นเป้งเป็นแม่ขาย
อืม สืบทอดต่อกันเป้งก็ขายดีเด้เนาะแยกขายเฉพาะเป้งครับผม นะครับพานมันกำลังอยู่ผมเข้าใกล้บ่ได้ครับ
แต่ว่ามันไข่เด้ มันไปว่ามันหลอกตาเขาบอก เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน ห้าเด้
เป็นไดคือบ่
โอ้
เดี๋ยวรับต่อกันครับ อ่ะลุยน้ำกันพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่ห้าโมงครับผม ตะวันกำลังจะลงมานะจ๊ะ
มีแต่แมว
อ่ะฝากพี่น้องมาติดตามครับมองได้
มีแต่ผัก
พี่น้องเฮาก็ให้กำลังใจครับช่วงนี้ไวรัส โควิดโคโรนานะครับ เข้ามา
บ่บ่หมานต้นนี้มัน
สร้างความ ยังล่ะเขาเอิ้นสร้างความหวั่นวิตกวุ่นวายอยู่ครับช่วงให้ทั่วโลก เป็นกำลังใจพี่น้องครับทุกหม่องทุกบอนคนไทยเฮาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยครับ อยู่ตามบ้านกรุงเทพกรุงไทยครับผม ไม้คือบ่พันเนาะ
ไม้ว่าหันบ่ได้
บ่ค่อยได้ครับนี่เป็นต้นไผ่ครับพี่น้องผม เพิ่นก็กำลังแงอยู่ครับไม้ ไม้นี่คือคือแต่พัน เอามึงก่อนครับ
โอ้ต้นไผ่ไผ่แบบใด
ใครบ่ เอาซัวครับเสื้อพี่เบิ่งอืม
ไผ่ผาก ต้องเจอต้องแต่ไข่บ้านใหญ่แบบนี้มันสิมีสองสองช่วงของมัน
แม่นบ่
แมนวานเข่าเขาตั้งนอทอข้อมือนี่กะ
อ่ะข้อมูลฟังน้ำกันครับแต่ว่าห้างหลายอยู่เนาะต้นเนาะ
ไข่ หลายอยู่หันเป็นผาก
อืมเป็นผักเอาเอาเทียบเล็กผสมน้อย
เอาบ่
ราคา สั่งรายได้ครับหนึ่งกิโลสามร้อยบาทซ้ำซ้ำเนื้องัว
ขายบ้านเขากะกล่องละห้าสิบ
เอ่อซ้ำเนื้องัวหนึ่งกิโลเนาะ แต่ว่าลักษณะการขายทั้งบ้านเขาจะไปแบ่งเป็นกล่องนะครับ ตลาดเศร้ากล่องละห้าสิบไปสันเนาะ
แม่
อ่าห้าสิบบาทขึ้นไปบ่ยี่สิบบาทในแบ่งบ่
บ่มีห้าสิบอย่างเดียว
ห้าสิบอย่างเดียวนะครับ
บ่หายาก
จะใส่ใส่จานไว้เนาะจานละห้าสิบเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งดอกครับให้เพิ่นเลือกออกแล้วจะเฮ็ดให้เบิ่งว่า จานหนึ่งจานหนึ่งมันได้หน่อยได้หลายซ้ำใดเนาะครับเนาะ ช่วงนี้น้ำก็จะขอดเป็นนาแรงนี่ปลาคอนในสาเพิ่นครับสาพี่สาน้องเขาแถวนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวพานเพิ่นจะเอาลงไม้เบิ่งครับผม
แม่ทำจ้ะ
คือเป็นตรงๆอยู่ล่ะ
ตรงไข่ทอง
บ่
ตรงขา
ไอ้แม่มันนี่บางคนเพิ่นก็กินน้ำผักเป็นเมี่ยงเนาะ
ก้อย
อืม
ปาก
เป็นเมี่ยงใส่มึงดูพัน
ใจเดี๋ยว มันเป็นผากตัว
ใส่มึงนิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยว อืมเป็นไข่ผักครับ ไข่ผักคือไข่น้อยเลยพี่น้องเด้อเห็นบ่ ขาวๆหน่อยๆอ่ะอ่ะใส่คุใส่คุ ไปไม้ไหมครับผม เป็นของอยู่สูงแล้วครับ ทนแต่การเจ็บปวดแน่นะครับมันกัด
แก่มันไงได้
ครับ ต้องต้อง ต้องเคยครับ ใจเอาเติบอยู่ครับอ่ะผมก็จะเท ผ่านมันเทใส่คุนี่แหละครับคุคุต้องใส่น้ำดิครับพี่น้องเบิ่งเด้อ
บางคนบางคนเพิ่นก็ใส่แป้งไข่เด้แต่ว่ามันหั้นแบบป่นมันบ่ทันได้ถึงช่วงมันมั้ง
อืมบางบางคนใส่แป้ง อืมใส่แป้งเพื่อให้มันมืนมันอย่างอืมมันไตออก
ให้มันไตออกเทื่อก็บ่ตายแต่ว่าใส่น้ำนี่ก็บ่ตายคือกันเดี๋ยวมันก็คืน
ครับ เอา ตามไปเรื่อยครับไม้ต่อไปครับผม ครับเป็นไม้สุดท้ายเพื่อนกับกำลังแง่เนาะครับ ชื่นชอบครับเข้ามาติดตามนะครับ ช่องคมนะ ลูกข้าวเหนียวครับผม ห่อนครับพี่น้องได้มาแล้วสิไปทำการคัดแยกคัดเลือกออกแล้วครับระหว่างไข่ระหว่างไม่เป่งระหว่างไข่ผักครับอ่ะเอาไปรับชมการคัดเลือกของมันครับผมตามครับผม
เอาแม่มัน
เอาแม่แม่นี่คือแม่มดแดงนะครับตัวมดแดงออกไปครับในการคัดแยกใส่มือคัดแยกก็จะได้ไข่ออกมาโอ้บ่ได้บ่หน่อยได้ครับ นะนะครับ
เขาก็เอาแต่
อืมเอาตาไข่แยกออกไว้นะครับเนาะ
ไข่
แป๊บเดียวครับเพราะคนก็แย่หลายนะครับช่วงนี้ครับมันถึกจังหวะที่คนแย่บ่หลายมันก็จะได้หลายอยู่นะครับเนาะ
เอามากินซื่อ
นี่แหละครับ สรุปยอดพี่น้องเบิง เอาผ่านแพทย์ทำสมมติว่าขายได้ยักบาทนี่ประมาณ
อันนี้ก็
สรุปให้พี่น้องฟัง
นี่กองละห้าสิบไปจั่งซี้
มาเบิงเบิงมือน้องกันครับมือกองละห้าสิบที่เป็นร้อยแล้วเนาะ
แม่นนี่ก็จะร้อยแล้ว
เอออันนี้แยกได้อีกบ่
แยกก็ได้อยู่
แยกอีกเป็น
นี่ก็
เป็นประมาณร้อยหนึ่งสองร้อย
แม่น
มือนี่ก็ทำเงินไปประมาณสิเกือบสามร้อยเนาะ
สามร้อยบ่
หรือหรือที่ถึงถึงสามร้อยอยู่ครับ น่าจะถึงอยู่
สองสามร้อยนี่ล่ะ
อืม ประมาณสามร้อยเพราะว่าแยกหมดแล้วครับ
ไปคราวเดียวไปบ่ถึง
ว่า
บ่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่าทำเงิน แป๊บหนึ่งแหละครับ ที่ผมไปทายนั่นแหละครับ เอา คลิปนี้ก็
มันก็สิได้หลายอยู่
นี่แหละครับพาพี่น้องมาชมเนาะครับ อีกหนึ่งอาชีพครับ ถือว่าเป็นอาชีพนะครับ เดินทางภาคอีสาน ต้องปีละครั้งต้องมีแบบนี้นะครับ ราคากับกิโลละสามร้อยเทียบซ้ำเนื้อง้อหมดเลยครับนี่แต่มันหากินยากดังพี่น้องพาไปเห็นในคลิปลุยแน่นะครับ เด้อ
รู้แน่
ครับผมคลิปนี้ครับผม ลากันไปครับพอกันไหมคลิปต่อไปนะครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามไว้ครับผมที่นำสาระความรู้ประเภทนี้แน่เกษตรแน่ อาชีพทางภาคอีสานทุกอย่างที่เป็นของคนอีสานให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพอกันไหม คลิปต่อไป เนาะครับเนาะสวัสดีครับผม